สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น Free Fire นะครับผม วันนี้มาเล่น Free Fire กันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมว่า GM ไม่รู้เป็นอะไรนะ ใจดีมากเลย แจกตั้งปืนอัพ แล้วก็ชุด มันโคตรใจดีเลย แม่ไม่รู้ใจดีไปไหนนะ GM นะ ผ่านมาก GM ผ่านหนัดเลย GM ดีมากเลยนะ คนเราเหมือนได้ลองใช้ skin ปืนดีๆอะครับ ผมก็ หน้ากากไฟที่ชอบสุดคือหน้ากากไฟแล้วก็ปืนอัพครับ โอ้ดีใจมากอุ๊ย มีคนมีสกายวิงด้วย อุ้ย อันน่ะ สวยเว้ย ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ค่อยน่าตำหนิเท่าไหร่ ตัดไปตอนลงเลยแล้วกันนะ สวัสดีครับ ช่วงนี้ GM Free Fire ก็ใจดีมากเลย และไอที่ผมว่าจะทำซีรีส์ ปลูกผักนะครับ ก็ ขอเวลาหน่อยนะ เพราะผมต้อง จัดตับครับ ไม่ถนัดเลย โอเค โอเคครับ ดีมากดีมาก เนี่ยดูดิ ทอมสันอะ สายฟรีมีโอกาสมากขึ้นนะ มีโอกาสแค่24 ชั่วโมงก็ยังดีครับ ทุกๆปีก็แจกครั้งหนึ่งไหม ไม่รู้ว่าผม ครับ ก็ดีใจมาก ไม่ใช่อะ เอาปืนนี้ดีกว่า ทอมสันก็ ไม่เป็นไร แต่ว่าทำไมผมเล่นไม่เปิดเสียงก็ มันจะรำคาญ ไม่ใช่รำคาญ เวลาพูดมันจะไม่ได้ยินนะฮะ เวลาพูดมันจะไม่ได้ยิน เกมนี้จะหาซองยาวเล่นนะครับ ชิบหายแล้วเพื่อนไปเลยหนึ่ง ไปชุบก่อน เมื่อกี้ก็ โอเคครับ สวยมากปืนนี้ เมื่อกี้ก็อย่าไปสนใจเลยครับ ชุบเพื่อนก่อน ชุบ400พอ มึงก็ยังจะไปที่เดิมอีก โคตรเซ็งเลยเจอเพื่อนแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องไอ้นั่นเขา เขาเรียกยังไงก็เรื่องของเขา ยาไม่มีเลยว่ะ ยาไม่มีเลย ไปทิ้งไว้สัก10นะครับ ตัดไปตอนเจอคนเลยแล้วกัน นี่คือปืนที่โกงที่สุดในแพทนี้ครับ AC80 ไปบูเลย เป็นกากนิดหน่อยครับ Sorry ขอโทษทำ GK แต่ว่าทำไมเอาคีย์มันปืนอัพทั้งทีนะ ขอใช้หน่อย เพื่อนก็โหดนะ โหดโหด ปืนฮิวด้วย มีอัพด้วยนะครับ เสียดายเขาไม่แจก M4 อัพอะเพื่อนไปอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว จะไปไหม ไม่ไปดีกว่า MK ตัวตึงไปแล้วครับ ขอฟังเสียงหน่อย ประมาณนี้แหละเปิดเสียงหน่อย มีคนใช่ไหม ผมอาจจะเล่น นานๆทีเราจะใช้มีปืนอัพครับก็ ขอบคุณเจมนะ เจมก็ดีมากเลยครับ
ช่วยด้วย
ไอ้ยา ยังไงวะไม่ติดครับ ดูเพื่อนคนนี้ครับพอจะจัดการได้หรือไม่ น่าจะไม่ได้ว่ะ โอเคครับเขาจะไปยิงนะ สวยมากครับ เขาเล่นแบบนี้ว่าน่าไม่น่ารอดอ่ะ ดูใกล้ๆไม่น่ารอดกูว่า ไปแล้วไหมไม่ไปเลย ว่ามันมาตายชัดๆหรือไม่ก็มาชุบเพื่อน สวยมากขอบคุณเลยขอบคุณที่ ไม่ใช่ ขอโทษที่ช่วยเรา เราสำนึกแล้ว ก็จะ เก็บซื้อสกายแล้วก็จะไป ได้เลยนะ
ช่วยด้วย
คลิปนี้ก็ยาวๆไปเลยครับ
ของอยู่นี่
เก่งว่ะเพื่อนคนนี้ เก่งมากเลย
ของอยู่นี่
เก่งมากเลยว่ะ เพื่อนเขาไว้ เก่งมากเลยว่ะ แต่งตัวก็ใช้ได้เลยนะ
ขอของหน่อย
จริงเลยอ่ะ เก่งเลยอ่ะ อย่างไรครับเป็นยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ P6 ผมอาจจะนานทีลงคลิปนะเพราะว่า ด้วยความขี้เกียจอ่ะมันไม่มีคนดูเลย ถ้าคนดูมันก็ยังพอมีกำลังใจอยู่ คนดูช่องเรา10 คนยังไม่มีเลยอ่ะ9 คนไม่ตามครบ100นะ เอ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน เอ้ยไม่ต้องมาดูเขาบูดีกว่า สวยว่ะเพื่อนคนนี้ ตึงมากเลยอะเล่นสวยจัด เชิงได้นะ เออแม่งเชิงได้เลย ว่าเคยขึ้น master แน่เลย จริงกูว่าได้ใช่เอ้ยไม่ใช่กูว่าได้กูว่าใช่ ตรงนี้มาหรือเปล่า แค่ตึงตึง เก่งมากๆยองนั่งยองสิเพื่อนนั่งยอง ตึงตึง นั่นไง แดงแดง อุ้ยเหี้ยแดงแดง อุ้ยตึงจัด เจอคนดังวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้เชี่ย ว่ากูเจอคนดังว่ะ ล้อเล่นล้อเล่น เฮ้ย ไอ้สัตว์ แม่งเวอร์จัดอ่ะอ้าวเขาคิดกันแล้ว หรือก็ไม่เป็นไร มึงไม่คิดช่วยเพื่อนนะ เบอร์2กลับมาแล้ว แต่กูว่าเพื่อนคนนี้ตึงมากเลยแอดเพื่อนเขาไว้ เดี๋ยวผมขอเข้าแอดเพื่อนก่อน นะครับผมมาแล้วผมก็ขอแอดเพื่อนไปแล้ว เขาไม่น่ารับ ไม่สวย เออตายวงเพื่อนตายวง วงแรงวงแรง แรงมากวง เชื่อแม่งตึงอ่ะ ให้เขาเบรกดีกว่าได้เล่นกับเขา เขาไม่น่ารักเขา ตึงมากตึงมาก เออ ตึงอ่ะ
ขอของหน่อย
คือสวยว่ะ ทำเลยดีเลย ยาวๆครับทีนี้ ไม่ตึงว่ะ เขาเล่นยังไงวะ กูอวยเขามาตั้งนานละว่าเขาน่าเป็นสายเติมนิดแน่เลย ไม่นิดกูว่า แต่ว่าเนี่ยมันแจกฟรีเว้ย ดูตึงตึงตึงเลย นะครับ ที่แม่งผ่านอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย MVP ไม่ใช่ แชมป์ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแชมป์ไม่น่าแชมป์ ถ้าเขาดักตรงนี้แล้วศัตรูไม่เห็นนะแล้วเขาโผล่อะเรียบร้อยเลย
ไปตรงนั้น
เขายังไงเขาก็ต้องเข้าวงไว้นะวงเกือบสุดท้ายแล้ว อ่ะเรียบร้อยครับ ศัตรูเห็น นั่นไหมวะอ๋อด้านบนด้านบน เออฉลาดว่ะ ศัตรูดันมาครับยังไงครับเรามาลุ้นไปพร้อมกัน มาลุ้นไปพร้อมกันครับ หุย เฮ้ย ไปเลยน้องบุกเลยบุกเลย เลยพี่บุกเลยพี่ เออ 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 ฮะ เดี๋ยว ขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบาย